สาวๆที่เพิ่งจบใหม่หรือเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ ออกรถอะไรดี สวัสดีค่ะ น้องเก๋อีซูซุสุพรรณภัณฑ์ชุมพรค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับสาวๆที่เพิ่งเรียนจบใหม่และเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ นั่นก็คือ 4 ประตู 1.9 SDA Auto ค่ะ ดียังไงเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับ 1.9 SDA Auto รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะคะ เหมาะกับสาวๆ อย่างเราที่เพิ่งเรียนจบ หรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของเอกสารนะคะ ขอบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ทางเราพร้อมดันเคสให้ลูกค้าทุกเคสค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะตอบโจทย์มาก ๆ เพราะว่าดาวน์เพียงหลักหมื่นและผ่อนเพียงหลักพันเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ 4 ประตู 1.9 SDA Auto นะคะโฉมใหม่ 2023 นะคะ มีข้อดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ จุดเด่นหลัก ๆ เลยนะคะ มาพร้อมหน้าจอ MID ขนาด 3 นิ้วที่บอกรายละเอียดทุกอย่างขณะขับขี่นะคะ 2 นั่นก็คือปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ สะดวกสบายในการฟังเพลงยิ่งขึ้นนะคะ 3 นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ และ 4 นะคะ เกียร์ออโต้ในรถกระบะขับง่ายแถมรถกระบะยังบรรทุกได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สำหรับที่นั่งตอนหลังนะคะ ก็กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายนะคะ เดินทางไกลรับรองว่าเบาะนิ่มมากนั่งสบายมากนะคะ หรือว่าจะเป็นเก็บของด้านหลังเอกสารเอยอะไรเอยสำหรับผู้หญิงอาจจะมีของจุกจิกเช่นหมอนผ้าห่มเงี้ยค่ะตั้งเบาะด้านหลังเนี่ยคือสบายเลยไม่เกะกะเลยนะคะ หลับอย่างนี้ยาวๆได้เลยนะคะ เดินทางไกลอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวเก๋ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่พื้นที่เหลืออีกนะคะ กระบะกว้างใหญ่ลึกบรรทุกของได้จำนวนมากนะคะสำหรับสาวๆที่อาจจะเป็นเจ้าของสวนผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรืออาจจะเป็นเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันนะคะ ก็สามารถบรรทุกนะคะ ได้จำนวนมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ กล้องมองหลังที่น้องเก๋บอกเมื่อกี้ก็คือจะมีมาพร้อมในตัวนี้เลยค่ะ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการบำรุงรักษานะคะ บอกเลยว่าหายห่วงเพราะว่าการบำรุงรักษารุ่นนี้ง่ายมากนะคะ และที่สำคัญที่สุดพื้นที่ของเรานะคะ ศูนย์บริการควบคุมทุกพื้นที่เลยค่ะ และราคาก็ยังถูกอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรุ่นที่คุณเก๋แนะนำไปนะคะ ทั้งตอบโจทย์นะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่สนใจนะคะ แนะนำว่ามาได้เลยค่ะ ที่อีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพรทุกสาขาค่ะ